สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 47 นะครับ พามาดูตลาด
ครับผม
crypto สีเขียวๆหน่อยนะครับ
เขียวต่อครับผม
แหม
ร้านนี้
ตลาดหุ้นไม่ค่อยไม่สนุกเลยนะคุณไหมนะรอขายอย่างเดียวเลย
โอ้ตลาด
ครับ
เฉยเฉยครับผมซึมซึมนะตั้งนะยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย
ครับ ถ้าเข้าไปซื้อก็น่าจะกำไรยากนะคุณใหม่เนาะช่วงนี้นะ
อืม ใช่ครับผมมันเหมือนจะซึมลงด้วยครับอืมจะเป็นอย่างนั้น
โอเค งั้นเราพาดูตลาดหุ้นก่อนนะครับคุณใหม่เชิญครับ
อ่า ครับผม อ่าตลาดหุ้นของมังกี้เนี่ยครับผมเป็น Daily Trade เนี่ยอย่างที่บอกนะครับตอนนี้ก็ตลาดปิดหมดเลยนี่แดงหมดเลยครับผม เพราะฉะนั้นในพอร์ตของมังกี้ก็จะเหลืออยู่ปินซีตัวเดียวที่พอร์ต3นะครับ แสดงว่าก็ไม่มีการซื้อเข้ามานะครับผมก็รอที่จังหวะออกอย่างเดียว ท่านในช่วงตลาดปิด ส่วนพอร์ต7ก็อย่างที่บอกครับผมก็ไม่มีตัวหุ้นอยู่แล้ว โอเคยังไงเดี๋ยวผมพามาดูสตรีมมิ่งเลยละกันบ้าง
ครับ
สตรีมมิ่งของ ดูนะครับผม พอร์ต3
มาแล้วครับ
พาดูสตรีมมิ่งพอร์ต3สตรีมมิ่งพอร์ต3เหลือปินซีตัวเดียวเลยตั้ง นะขาดทุนอยู่ตรงนี้ ในพอร์ต3นะครับผม ส่วนพอร์ต7ก็ ไม่มี เราไม่มีหุ้นอยู่แล้วตัวนี้เราไม่ซื้อเข้าอยู่แล้วก็ปกติไม่มีอะไร
ครับ
นะครับผม สัปดาห์ที่แล้วก็พอร์ต3ก็อย่างว่าทำดู transaction ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ไม่มีอะไรเลยนะครับผม
ครับ
เราไม่มีซื้อขายอยู่แล้วในตลาดปิดอย่างนี้พอร์ต7ก็ไม่มีซื้อขายเพิ่มเติมอะไรเป็นอย่างนี้เลยครับผม นะฮะในมังกี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอยู่เหมือนเดิม
ตลาดปิดก็ไม่ซื้อนะครับ
มาดู KT ใช่ครับผม ตลาดปิดก็มีซื้อเพิ่ม
ครับ KT ก็ตลาดปิดนะครับ
โอเค
KT ก็ไม่ซื้อนะครับ KT รอขายอย่างเดียว
ครับผม เดี๋ยวดู KT หน่อยเป็นไงเอ่ย
ครับ KT ก็เป็นตลาดปิดที่เราไม่ซื้อเช่นกันนะครับ รอขายอย่างเดียวนะครับ ก็
ครับผม
หุ้นที่ถืออยู่นะครับ ก็มีตัวที่ยังรันเทนอยู่ EPG ยังอยู่นะครับ TSG อยู่ เมื่อวันศุกร์เรามีขาย OSP ไปนะครับ ขายไปตัวหนึ่งนะครับ ตอนนั้นยังอยู่นะครับ รายการนี้ก็เป็นพอร์ตสาธิตของพวกเรานะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นรายการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โชว์ให้ดูว่าถ้าเราเทรดด้วยบอทเนี่ย เขาจะทำงานยังไงนะครับ ก็ทำงานอย่างนี้แหละครับ ก็คือตลาดปิดก็ไม่ซื้อเพิ่มนะครับ ผมพามาดู ในส่วนของ
นะครับ
สตรีมมิ่งนะครับ สตรีมมิ่งเนี่ยก็ พอร์ต 7พอร์ต 7 ขายไปตัวหนึ่งนะครับ ขาย OSP ไปตัวหนึ่งขาดทุนไปประมาณ
ครับ
7% กว่า นะครับ พอร์ต 3 ไม่ทำอะไร มีอยู่ 4 ตัวนะครับ
ครับ
พามาอัปเดตตัวนี้เร็วๆนะครับ สัปดาห์ที่แล้วพอร์ต 7 มีขาย 1 ตัวคือ OSP นะครับ ก็ซื้อมาประมาณ100,000นะครับ ก็ขายไปก็ขายหมดเลยนะครับ ขาดทุนไปประมาณ
ครับ
7% กว่า แล้วก็มีเงินปันผลเข้ามาของ EPG นะครับ พอร์ต 3 เราไม่ทำอะไรนะครับ
อืม
ไม่มีสัญญาณขายนะครับ
ครับผม
มาถ้ามองในภาพรวมของตลาดก็ แดงนะครับ ไม่น่าเข้านะครับ
แดง หมดตัวแล้วเหลือตัวเขียวอยู่แค่สองตัวในน้องตั้งนะ
ครับ
แย่เลย
เล่นยากครับ เล่นยาก นะครับ
ไม่ยากใช่
ถ้าเป็นช่วงแบบนี้เราก็อยู่ เราอย่างน้อยเราก็ไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อดีกว่านะครับ ของเราไม่มีการถัวเข้าด้วยนะครับ
อ่า
ซื้อรอบเดียวเลยนะครับเพื่อรอขายเลย นะครับ ก็เห็นอยู่ไปนานๆ เราจะเห็นว่า ถ้าตลาดไม่ค่อยดีซื้อเข้ามาเพิ่มก็ไม่ดีนะคุณหมายเคยไหมครับ
เมื่อก่อนเคยครับ
ผมก็เคย ไม่ดีนะ พอมันหุ้นมันลงไปเรื่อย
อ่า
มันก็ลงไปเรื่อยอีกอะเนาะ
อ่า เออแต่รายการเราไม่มีการซื้อแบบหัว ตัวเดิมเข้าไปนะคุณตั้งนะเราไม่แนะนำเนาะ
ไม่มีครับไม่มี ยังคิดแผนการไม่ออกเลยครับที่จะได้ตังค์แบบนั้น
เออแนะนำนี่แหละ อืม
<laughs> ก็เลยไม่ได้โชว์นะครับ ถ้าได้ตังค์จะบอกนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีแผนก็เลยซื้อครั้งเดียวนะครับ
เออ
ซื้อครั้งเดียวขายครั้งเดียวทีเดียวเลยปั้งเลยนะครับ
ครับผม ใช่ใช่มีเพื่อนๆถามอยู่เหมือนกันว่า
โอเค
เออมันเข้าไปแล้วอ่ะมันแดงอยู่เนี่ย
ครับ
หัวเข้าไปอีกหน่อยดีไหมมันลงแล้วอ่ะ
โอ้ แล้วคุณหมายว่าดีไหมล่ะครับ
ไม่ดีครับเคยลองมาแล้วครับเราลองมาแล้วด้วยว่าไม่ดี
ไม่ดีนะ เคยลองมาแล้ว ครับ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ลอง
พวกเราถือตัวละเท่าๆกันด้วยนะครับ ในพอร์ตเนี่ยจะถือตัวละเท่าๆกันนะครับ
อืม
ไม่ได้หนักไปทางตัวใดตัวหนึ่งก็คือ แล้วก็ไม่ได้ถัวเพิ่มเข้าไปเพิ่มนะครับ ก็คือก็เรียกว่ากระจายความเสี่ยงนะครับ
อ่าไม่มีถั่ว เราสอนให้คัดล็อตอย่างเดียวนะคุณตั้งนะ
นะไม่มีถัวนะ
ครับผม
ก็ผิดทางก็ออกมาไม่เป็นไรนะครับ เล่นตัวอื่นแทน
ครับ
นะครับ มาแต่ถ้า crypto ถูกรอบไปไหนคุณหมายครับหน้าตาจะเป็นไงครับ
อ่า เขียวกระจายครับผมอย่างนี้เลยครับ
อืม แน่อารมณ์ดีแล้วเนี่ย
ตั้งเขียวหน่อย crypto ก็เขียวเขียวยาวมา2 สัปดาห์แล้วนะคุณตั้ง
ครับอยากเห็นภาพนี้มานานนะครับอืม
อ่า ใช่ครับ เขียว24 ชั่วโมงด้วยเขียว
อืม
นะตั้ง ขอดู
กอดแน่นๆนะครับ
หน้า crypto หน่อย ถ้ามันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มาก็กอดยาวอยู่ก็โอเคเนาะรอบนี้ก็ถือว่ายาวอยู่กันละเริ่มจะยาวแล้วนะตั้ง
ครับ ใช่ใช่ราคาเขียวแรกนะครับของ BTC อยู่ที่ประมาณ 30,000 กลางๆนะครับ 30,000 กลางๆถ้าเป็น
อ่า
Ethereum เนี่ยอยู่ที่ 2,200 บวกลบนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่ามีกำไรกันพอสมควรเลยนะครับ
อ่า
ก็ เล่นตามเกมก็กอดแน่นๆนะครับ
อืม
ตัวนี้
ตั้งต้อง
อย่างน้อยก็จะช่วยให้เราเข้าถูกรอบนะคุณใหม่นะ
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันเขียวมานานแล้วอย่างนี้เพิ่งจะเข้าได้ไหมคุณใหม่
เข้าได้ โอ้แนะนำว่าอย่าดีกว่าครับ
อืม
เผื่อ อย่างสมมติว่าเมื่อคืนหมามาคุณตั้ง
ครับ
นะครับว่าหมาก็เพิ่งมา
<laughs> เออแล้วไงอะครับ
<laughs> คุณตั้งสนใจจะเข้าไหมครับถ้ารอบนี้
เฮ้ยตังค์หมดแล้ว
คือมันมาช้ากว่าคนอื่นไปแล้วครับผม
<laughs> ครับอืม
มัววิ่งตามมานะครับหมาเพิ่งวิ่งตามมา
เออ
อืม
นะเขามีจรวดนำมาหมดหมาวิ่งตามมาเลยมาช้าหน่อยนะ
มาซะน่ากลัวเลยครับผม ใช่ครับหมดแล้วไม่มีอาหารให้กิน
เออ <laughs> มาอย่างนี้ได้ก็ได้ยากอะคุณใหม่นะ
อืม
กะรอบของเขายากแล้วล่ะเออเราเล่นตามรอบใหญ่ของคนเหรียญส่วนมากดีกว่าเนาะคุณใหม่เนาะ อืม นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผมอืมพยายามเล่นง่ายๆครับผมเขียวเข้า
อืม อืม
พอจะแดงจะอะไรก็ต้องออกทีอะไรเงี้ย
ต้องออกครับต้องออกก็ต้องออกไปนะครับ
ว่าไปครับผม อืม
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็อย่าง ก่อนที่เขาจะแดงอย่างรอบที่แล้วนะครับสมมุติว่ามีเขียวมาแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงเนี่ยเขาจะไปสีเทาก่อนนะครับ เออ
นะ
ถ้าเราเห็นสีเทาแล้วก็อาจจะเริ่มระวังตัวแล้วหรือถ้าใครพอใจก็ออกไปก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่เขียวปุ๊บมันไม่ได้เป็นแดงเลยนะ
อืม
มันก็จะไปเหลืองใช่ไหมย่อก็เหลือง
ใช่ครับ
เหลืองแล้วก็อาจจะกลับมาเขียวได้หรืออาจจะไปเทาแดงก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับโมเมนตัมของตลาดนะครับ แต่ถ้าเขียวนี่ต้องกอดแน่นๆนะคุณใหม่นะ
ใช่ครับใช่ ต้องอยู่ เปลี่ยนตัวบ่อยก็ไม่ดีนะคุณตั้งนะใช่ไหมครับพิสูจน์มา
ครับ อืม
พูดกันมา
อืม
เปลี่ยนตัวบ่อยก็ไม่ดีถ้าเราตลาดเข้าไปแล้วก็ถือยาวๆหน่อยก็ได้พอได้อยู่นะได้โตอยู่
อืมนะ อืมครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่คุณหมายอย่างที่คุณหมายพูดแหละไม่ค่อยได้อะ
ครับผม
วันนี้เริ่มมีตัวที่ย่อมาบ้างนะครับมีสลับเหลืองบ้างอะไรบ้างก็
เหลือง
เป็นธรรมดานะครับ เขาก็ไม่ได้แบบเขียวได้ทุกวันก็จะเขียวสลับเหลืองเป็นแต่ว่าถ้าถูกรอบนี้ก็ยาวนานเหมือนกันนะใช้ได้นะ
อ่า
แต่ถ้าเขาเริ่มหมดแรงอ่ะ
เขียว
จากเขียวไปเหลืองเนาะเหลืองก็จะไปสีเทา
อ่า
นะครับแล้วก็ไปแดง
อ่าครับ
นะครับเป็นไปตามขั้นตอนอย่างนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้ายังเขียวอยู่เขียวเหลืองอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่าอยู่ได้นะครับ
อ่า ก็เขียวเหลืองเหลืองนี่ย่อนะทุกท่านนะย่อ
ย่อจากเขียวมาใช่ครับ
ย่อหน่อยนะ
ซึ่งจำเป็นนะครับมันจะไม่มีไม่ได้นะครับก็อย่างนี้เองเวลาเขาขึ้นก็คือมีย่อบ้างเป็นธรรมดานะครับ
อืม อืม
ถ้าเหลืองอยู่ 2-3 วันแล้วออกอะไรเงี้ยบางทีกลับมาเขียวนะอันนี้ไม่แน่นะ
แสดง ยังมีโอกาส
ใช่ใช่ใช่
แค่ พูดง่ายๆคือเหลืองเหลืองแค่ย่อแต่ถ้าย่อเสร็จปุ๊บลงเทาเนี่ย ทิศทางไม่ค่อยดีแล้วนะคุณตั้งนะ
ก็เริ่มต้องพิจารณาแล้วครับว่าถ้าทุนเรามาดีไหมเนาะถ้าทุนมาดีทนต่อก็แล้วแต่ถ้าทุนมาเฉียดเฉียดเหลือเกินก็
อันนี้ต้องพิจารณานะอืม ใช่ อ่า
เก็บต้นไว้ดีกว่าก็แล้วแต่
เซฟแล้วก็ใช่
ครับ เดี๋ยวถ้าเทาเดี๋ยวผมถามคุณหมายอีกทีแล้วกันเอาไงดี
อืม จบทุกอย่าง โอ้ผมไปตั้งแต่เทาแรกเลย
<laughs> เออ แล้วแต่นะโอเคนะก็คือขอให้ได้กันแล้วกันมากน้อยไม่เป็นไรใช่ไหมครับอืม
อ่าใช่ครับผมก็ยังดี
ครับ
นะ
crypto อารมณ์ดีนะครับ
ก็หวังว่าเราน่าจะเป็นพอเป็นทิศทางให้เพื่อนๆได้นะ เขียวเหลืองแดงอืม
นะครับ ครับ
โอเค เราอยู่ในเขียวนะเพื่อนๆนะ
นะ ครับผม
ชวนกัน
เขียวก่อนแน่นๆนะครับมันก็บางทีก็เร็วนะจนตกใจเหมือนกันนะ crypto เนี่ย
ใช่มันขึ้นมาไวมากเลยรอบนี้มาเป็น10%แล้วนะตั้งนะ
ครับหลายๆเหรียญก็ได้เกินนะครับเนี่ยเมื่อกี้อย่าง Ethereum BTC ก็เกินนะครับ
ใช่ เกินเกิน
โอเคถ้าเพื่อนๆต้องการข่าวสารจากพวกเราเนี่ยก็เชิญที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ของ KT กับ Monkey ก็จะมี Signal ให้ทุกวัน นะครับ 16:15 น.นะครับ
นะใช่ครับ
ถ้าเป็น crypto ก็อัปเดตกันสัปดาห์ละครั้งแล้วกันนะครับยังไม่มีแอปให้ติดตามตอนนี้นะ กำลังทำอยู่นะครับ
ครับผม
โอเคงั้นเนื้อหาของพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับ
อืม
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ